เออเว้ย เอาเอเอาเอเอาเอ Korea. Thank you, man. 감사합니다. What's your name? Hey, hey, hey. What's your name?
Yongwoon.
Yong Yun. Sorry again, one more time.
Yongwoon.
Yong Woon. Yeah. What are you doing here?
Vacation.
Vacation. How long have you been here?
2 weeks.
2 weeks. Okay. Okay. You want to say something?
You're awesome.
We love you. We love you. Thank you. ขอบคุณ Korean guy คนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เราชอบคนเกาหลีมากก็จะเป็นยุนอาเจสสิก้าทิฟฟานี่ยูริเทยอน มีคน Happy Birthday มานะครับ เอาที่อยู่ไหนวะ Happy Birthday ให้น้องส้มนะครับ พี่ปอรักส้มมากๆนะครับ อ่ะ P A P A P A Happy birthday to you เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครเกิดวันนี้นอกจากน้องส้มบ้างครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ใช่น้องส้มเกิดวันนี้ผมรู้ มีคนเกิดวันนี้คือแอปเปิลกับส้มนะครับ อันนั้นชื่ออะไรครับ อะไรวะน่ะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมมั่วแล้วกันนะ มา A A ครับ A ครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, อีกรอบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday คุณแอปเปิล มอบให้คุณส้มคุณแอปเปิลคุณมะละกอขอให้มีความสุขกันทุกคน Happy birthday to น้องตีแม่งลงไม่ถูก To you.
โอเค โอเคพี่โอเคพี่ผมต้องพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น ทุกคนขอเพลงมา โอเคมา มีคนขอเพลงนี้มาครับปกติมือเบสจะมาจากวงอาร์มแชร์ครับวันนี้ได้น้องจาก Present Perfect มา คนที่กำลังแอบรักขอเสียงครับ ขอเสียงผู้ชาย ไม่เอาดีกว่า ผู้หญิงที่ชอบผู้ชายที่แก่ครับ ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงในเครื่องแบบ เครื่องแบบเซนโยมาแต่ อะไรวะ อัมสมิดา ไม่แน่ใจ กับท่าที แต่รู้ว่ามีความหมาย ได้พบกัน อยู่ทุกวัน แต่ฉันไม่เคยมั่นใจ จะให้ทำอย่างไร ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวันดูเหมือนมีอะไรอยู่ใน ดวงตาคู่นั้นบอกฉันให้รู้ทุกวันว่าเธอมีใจเหมือนกัน อ้าวร้องได้ช่วยกันทุกคนหรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกไหม เรารู้ว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า โซโล่ไปเลยโซโล่ไปเลย ข้างซ้าย จะให้ทำอย่างไร ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวันดูมีอะไรอยู่ใน ดวงตาคู่นั้นบอกฉันให้รู้ทุกวันว่าเธอคิดถึง อ้าวร้องด้วยกันทุกคนหรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะ เราอาจจะคิดไปเอง หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกว่าหรือเปล่ารู้ว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่าเก๊กถ่ายรูปเก๊กถ่ายรูป เธอคิดอยู่หรือเปล่า ไม่อยากจะคาดเดา เธอคิดอยู่หรือเปล่า ขอให้ทุกคนมีความรักที่สดใสตลอดไป อ้าวดูดิร้องอีกอ่ะ หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกอยู่หรือเปล่ารู้ฉันรักแต่เธอไม่แน่ใจ แต่เธอมี แต่รู้ว่ามีความหมาย ได้พบกัน อยู่ทุกวัน แต่ฉันไม่เคยมั่นใจ อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่า หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่า รู้ฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า